มันเริ่มขึ้นในคืนเดือนดับ คืนที่ตามความเชื่อของหมู่บ้านของผมเป็นคืนปล่อยของ คืนที่พลังของสิ่งของไม่ว่าจะเป็นของแก้ ของต้อง หรือของใครก็ตามที่เคยทำไว้ จะมีแรงที่สุดในปี ใครที่ทำของไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ของเหล่านั้นจะถูกปล่อยออกมา คืนนี้เป็นคืนที่ชาวบ้านทุกคนระวังตัวเป็นพิเศษ พ่อแม่ผมเล่าให้ฟังตั้งแต่เด็กๆว่า คืนนี้ถ้าเราไปทับใคร หรือพูดอะไรแปลกๆกับสิ่งที่มองไม่เห็น มันสามารถเข้ามาโดนเราได้ โดยไม่ต้องมีใครทำของใส่ ผมเองไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้มาก่อน คิดว่าเป็นความเชื่อชาวบ้าน แต่คืนวันนั้นผมเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติตั้งแต่ช่วงเย็นแล้ว ผมอยู่บ้านเพียงลำพัง แม่กับน้องไปเยี่ยมญาติไกลๆ บ้านผมเพิ่งกลับจากทำงานและกำลังเช็ดรถอยู่หน้าบ้าน ลมพัดแรงมากผิดปกติ ทั้งที่ท้องฟ้าโล่งและร้อนเหมือนฝนจะตก แต่ไม่มีเมฆสักก้อน พอเช็ดเสร็จ ผมวางผ้าเช็ดรถลงกับโต๊ะเล็กๆหน้าบ้าน และหันไปมองสวนยางหลังบ้าน ทันใดนั้น ผมได้ยินเสียงกิ่งไม้หักเบาๆจากด้านหลังบ้าน มองไปก็เห็นเงาคนเดินผ่านสวนยางช้าๆ แต่การเคลื่อนไหวของมันแปลกมาก ไม่เหมือนคนเดินทั่วไป มันลอยไปกับพื้นเหมือนลมพัด แต่ลมก็ไม่ได้พัดอะไรสักอย่าง ผมชะงักมองตาแทบไม่กระพริบ โดยไม่คิดอะไร ผมหลุดปากพูดออกไปว่า ใครเดินตอนนี้วะ ทันทีที่คำพูดหลุดออกไป ลมที่พัดอยู่ก่อนหน้าหายไปเฉยๆ ทุกอย่างเงียบสนิท เงาที่ผมเห็นหยุดนิ่งทันที แล้วมันค่อยๆหันมาทางบ้านผม ตอนนั้นหัวใจผมเต้นแรงมาก ไม่ใช่แค่เพราะกลัว แต่เป็นความรู้สึกแบบหนาวขึ้นมาจากกระดูก แค่เห็นร่างที่หมุนตัว ผมเริ่มสังเกตเห็นรายละเอียด มันไม่มีดวงตา ไม่มีปาก มีแต่ช่องว่างมืดลึกๆ ผมรู้สึกเหมือนตัวเองถูกดูดเข้าไปในความว่างนั้น ผมถอยหลังจนสะดุดถังน้ำล้มดัง โครม แม่วิ่งออกมาจากห้องพระถามเสียงแข็งทันทีว่า ไปทักอะไรมาหรือเปล่า ผมพยายามพูดแต่ปากสั่นเครือจนแทบออกเสียงไม่ได้ แม่ ผมไม่ได้ทัก ผมแค่บ่น แม่หน้าซีด พูดช้าๆ และเสียงแข็ง คืนนี้วันปล่อยของ ใครทักอะไรที่ไม่รู้ว่าคนหรือของก็เท่ากับเรียกมันเข้าบ้าน ขณะที่แม่พูด เสียงเคาะประตูหลังบ้านดังขึ้น กลึก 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 เป็นจังหวะเหมือนปลายนิ้วเคาะไม้ ผมยืนแข็งไปหมด แม่ต้องดึงตัวลงไปนั่งกับพื้นและดับไฟทุกดวง พร้อมกระซิบว่า อย่าพูด อย่าขยับ อย่าคิดอะไรทั้งนั้น ให้มันผ่านไปเอง แต่ทันใดนั้น เสียงลากเล็บผ่านไม้ดังขึ้นช้าๆ ยาวๆ เหมือนอะไรบางอย่างคืบเข้ามาใกล้ตัวผม มือผมสั่น ปากขยับไม่ได้ เหงื่อไหลเย็นๆตามหลัง ความรู้สึกเหมือนมีแรงดึงบางอย่าง พยายามชักผมไปด้านนอก ทันใดนั้น เสียงกระซิบในหัวก็ดังขึ้น เสียงนั้นเบามากแต่ชัดเจน ออกมาสิ มาอยู่ด้วยกัน เปิดประตูสิ ผมตัวสั่นไปหมด แทบขยับไม่ได้ แม่จับแขนแน่น สวดมนต์ตลอดเวลา มือสั่นจนไม้ประคำแทบหลุด มือแม่ยังคงจับผมไว้แน่น แม่กระซิบว่า ของมันหาทางเข้า อย่าเผลอรับมันนะลูก ผมนิ่ง แต่ความคิดไม่หยุด มันพยายามดึงผมไปเรื่อยๆ เสียงกระซิบก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ ใจผมเริ่มสั่นจนไม่สามารถคิดอะไรชัดเจนได้ พอเวลาผ่านไปประมาณ 10 นาที เสียงเคาะและลากเล็บเริ่มเบาลง แต่ความรู้สึกอึดอัดยังอยู่เต็มตัว ผมเริ่มสังเกตว่ามีความเย็นแผ่ซึมเข้ากระดูกสันหลัง เหมือนบางอย่างมองเห็นและติดตามผมอยู่ แม่บอกให้ผมนั่งนิ่งๆ และสวดมนต์ต่อไป แม้ผมไม่ค่อยเชื่อ แต่ก็จำใจทำตาม ความรู้สึกนั้นค่อยๆจางลงช้าๆ จนเริ่มหายใจได้ตามปกติ ผมนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นหลายชั่วโมง จนเวลาล่วงเลยเที่ยงคืน ทุกอย่างเริ่มสงบ แม่กระซิบว่า คืนนี้เรารอด แต่คืนนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้น ถ้าเราหลุดปากพูดอะไรอีก มันจะกลับมาแรงกว่านี้ ผมนั่งคิด คิดว่าผมพลาดไปแล้ว เพียงแค่หลุดปากคำเดียว แต่สิ่งที่เห็นความว่างในตาของเงานั้น มันติดตาผมไปแล้ว คืนเดือนดับวันนั้น ผมไม่หลับเลยทั้งคืน นอนมองมุมห้องพระ คอยฟังเสียงทุกอย่างรอบบ้าน แม้กระทั่งเสียงลมหายใจตัวเองก็ยังน่ากลัว พอเช้า ผมสังเกตว่าใบไม้รอบบ้าน หักเป็นกิ่งๆ เหมือนใครเดินผ่าน และรอยเท้าที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ปรากฏอยู่บนพื้นดินแห้งๆ เรื่องคืนปล่อยของคืนนี้ มันสอนให้ผมรู้ว่า การพูดหรือทักอะไรโดยไม่ระวัง สามารถเรียกพลังที่เราไม่เข้าใจเข้ามาใกล้สัวได้ทันที และคืนนี้คือคืนแรกที่ผมจะไม่มีวันลืมตลอดชีวิต หลังจากคืนเดือนดับที่ผมแทบไม่ได้นอน เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น คืนต่อมาคือช่วงเวลาที่ผมได้เจอกับสิ่งที่เรียกว่า ลมเพลมพัด ของแรงแบบไม่ต้องมีใครทำของใส่ตัวผมเอง ผมตื่นมาตอนหัวค่ำเหงื่อเต็มตัว แม้จะอยู่บ้านคนเดียว แต่ความรู้สึกเหมือนมีใครอยู่รอบๆผมเต็มไปหมด ผมพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นจินตนาการ แต่เสียงกิ่งไม้หักที่สวนหลังบ้านเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้มาก เสียงคล้ายคนเดินบนพื้นไม้เก่า แต่อากาศรอบตัวเงียบสนิท ไม่มีลมพัด ผมหยิบไฟฉายมือถือส่องไปรอบบ้าน แต่ไม่มีอะไรนอกจากเงามืดของต้นไม้และกิ่งไม้ เสียงที่เคาะประตูห้องครัวเริ่มดังขึ้นชัดเจน กึก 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 เป็นจังหวะช้าๆ และสม่ำเสมอ ผมกลั้นใจฟังจนแทบหายใจไม่ออก ทันใดนั้นเสียงกระซิบเบาๆ ดังเข้ามาในหัวผม ออกมาสิ มาอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่เสียงธรรมดา แต่เป็นเสียงชัดเจน ราวกับมีใครยืนอยู่ข้างหูผมจริงๆ ผมตัวสั่นรีบถอยไปติดผนัง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้ผมแทบช็อก ลมเย็นวาบพัดเข้ามาในบ้านทันที ทั้งที่ประตูหน้าต่างปิดหมดแล้ว ผมรู้สึกเหมือนมีมือที่มองไม่เห็น ดึงเสื้อผมเบาๆ ลากตัวไปทางประตูหลัง ในวินาทีเดียวกัน ผมเห็นเงาดำลอยอยู่ตรงมุมบ้าน รูปร่างคล้ายผู้หญิงแก่ๆ ผมหยิกขาว กระโปรงดำยาว เงยหน้าแล้วมองผมตรงๆ ผมแทบหยุดหายใจ เพราะดวงตาขาวโพลน ไม่มีรูม่านตา ไม่มีลูกตา เสียงหัวใจผมเต้นแรงมาก จนแทบได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังก้องในหัว ผมก้าวถอยหลังจนสะดุดถังน้ำอีกครั้ง เสียงมันกระแทกพื้นดังโครม แม่ผมในหัวผมกระซิบว่า อย่าทัก อย่าโต้ตอบ อย่าแม้แต่คิดตอบสนอง ให้มันผ่านไปเอง แต่ลมเพลมพัดรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ผมรู้สึกเหมือนแรงนั้นเข้ามาในตัว ลึกถึงกระดูกสันหลัง ความเย็นเข้มข้นเหมือนน้ำแข็งไหลผ่านเส้นเลือด มือชาหมด แต่ปากยังสั่นพูดอะไรไม่ได้ เงานั้นเคลื่อนใกล้ขึ้น ช้าๆ แต่ชัดเจน ผมพยายามหลบ แต่เหมือนแรงบางอย่างลากตัวผมไปข้างหน้า ผมกรีดร้องเบาๆในใจ ขอให้แม่อยู่ตรงนี้ ขอให้มีใครช่วย ทันใดนั้นเสียงเคาะดังขึ้นเป็นจังหวะเร็วขึ้น กึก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  พร้อมกับเสียงลากเล็บที่ดังยาว กรืด จากมุมบ้านจนถึงประตู ผมแทบล้มทั้งตัว แต่ก็พยายามจับขอบโต๊ะเพื่อยืน แล้วเกิดสิ่งที่ผมไม่เคยคิดว่าจะเจอ ดวงตาขาวโพลนของเงานั้น กระพริบเหมือนมองทะลุผมเข้าไปในหัว และทันใดนั้น ผมก็เห็นภาพเหมือนภาพความทรงจำเก่าๆของตัวเอง ผสมกับคนอื่น ภาพที่ผมไม่เคยเห็น แต่รู้สึกว่ามันเคยเกิดขึ้นกับใครบางคนมาก่อน ผมเริ่มเวียนหัว ตัวร้อนขึ้นทันที เหงื่อไหลเต็มหลัง ความคิดสับสน หายใจไม่ออก และคลื่นความรู้สึกอยากหนีขึ้นสูงจนแทบหมดสติ แม่ผมในหัวยังสวดมนต์ต่อเนื่อง กระซิบว่า จงยืนอยู่กับความเงียบ อย่าเผลอเรียกมันเด็ดขาด ผมทำตามโดยไม่คิด แต่เงานั้นเริ่มลอยเข้ามาใกล้ตัวมากขึ้น ใกล้จนเห็นหน้าผาก ผมสามารถมองเห็นรอยย่นลึกๆ ร่องแก้มและผมสีขาวกระจุกเหมือนผ้าเก่า มันเงียบ แต่ความรู้สึกที่ส่งผ่านมารุนแรงเกินคำบรรยาย ในวินาทีที่แรงที่สุดนั้น ผมเกือบหมดสติ แต่ก็มีแรงบางอย่างดึงตัวผมออกจากความมืด แม่ผมในคิดสั่งให้ผมก้าวออกจากมุมบ้าน ผมทำตามแม้ร่างจะสั่น มือไม้สั่นจนแทบจับอะไรไม่ได้พอออกมาอยู่กลางบ้าน เงานั้นหยุดนิ่งเหมือนกำลังพิจารณา แล้วค่อยๆลอยหายไปทางประตูหลังบ้าน เสียงลากเล็บเงียบลง ลมเพลมพัดก็หายไป แต่ร่างกายผมยังสั่นเกร็งอยู่ ผมนั่งลงกับพื้น พยายามปรับลมหายใจ เหงื่อเปียกชุ่มไปทั้งตัว ใจเต้นแรงไม่หยุด ภาพดวงตาขาวโพลนยังติดตาผมเหมือนฝังเข้ากระดูก สติเริ่มกลับมาพร้อมความเข้าใจว่า คืนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นคืนที่ของแรงมากจริงๆ แม่กระซิบว่า คืนนี้รอด แต่ถ้าไม่ระวังอีก คืนหน้าอาจแรงกว่านี้ ผมนั่งนิ่งจนเวลาเกือบสว่าง ความเงียบสงัดของบ้านทำให้รู้สึกว่าทุกอย่างผ่านไปแล้ว แต่ความรู้สึกว่าเงานั้นยังตามอยู่ ใกล้ๆยังไม่จางหาย นี่คือคืนแรกที่ของเริ่มเข้ามาใกล้ตัวผมจริงๆ หลังจากนั้นผมสัญญากับตัวเองว่าจะไม่พูดอะไรแปลกๆ หรือทักอะไรที่ไม่ควรอีกเลย และนี่คือบทเรียนแรกของคืนปล่อยของที่ผมไม่มีวันลืม เช้าวันต่อมา หลังจากคืนลมเพลมพัดจนแทบหมดสติ ผมยังนั่งอยู่บนพื้นห้อง พระอาทิตย์ค่อยๆส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา ความเงียบของบ้านในตอนกลางวันทำให้รู้สึกว่าเมื่อคืนเหมือนฝันไป แต่ร่องรอยทุกอย่างยังอยู่ ทั้งรอยเท้าที่ไม่มีเจ้าของ กระถางต้นไม้ที่ล้ม และรอยขีดข่วนบางๆบนพื้นไม้ ผมยังไม่กล้าเข้าไปในครัว แต่ตัดสินใจโทรหาเพื่อนสนิทชื่อบี ซึ่งเป็นคนเชื่อเรื่องลี้ลับมากกว่าใครๆ บีฟังเรื่องที่ผมเล่าด้วยเสียงเรียบๆ แต่ความตื่นเต้นซ่อนอยู่ในคำพูด นก แกโดนของจริงๆนะ คืนนี้ของมันแรงมาก ลมเพลมพัดนี้อันตรายที่สุด ถ้าไม่รีบแก้ มันอาจทำให้แกเจ็บหนักหรือคิดสั้นได้เลยนะ ผมยิ่งใจหวิว ไม่เคยคิดว่าของที่ไม่ได้ทำใส่ตัวเรา จะสามารถเข้ามารุนแรงได้ขนาดนี้ บีเลยแนะนำให้ผมไปหาอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญของหมู่บ้าน คนที่แม่ผมเคยไปขอคำแนะนำตอนผมยังเด็ก พอไปถึงอาจารย์ เขาดูหน้าผมก็พูดเสียงเข้มทันทีว่า แกเจอเงานั้นใช่ไหม ดวงตาขาวๆกระดูกหมดแล้ว มันไม่ใช่คนธรรมดา และไม่ใช่ของใครๆที่ทำขึ้นเอง มันคือของเดิมที่ผูกติดกับแกตั้งแต่หลายปีที่แล้ว ตอนที่แกไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นโดยไม่รู้ตัว ผมเบิกตากว้าง หลายปีที่แล้ว ผมจำได้ว่า ตอนนั้นผมไปงานบ้านเพื่อนบ้าน แล้วเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังทำพิธีบางอย่างที่ไม่เข้าใจ ผมเผลอไปหัวเราะและทักคำพูดแซว แค่คำพูดนั้นมันเป็นการกระทำที่เรียกพลังบางอย่างเข้าหาตัวผมโดยไม่รู้ตัว อาจารย์เล่าต่อว่าเงาที่ผมเห็นคือผู้หญิงคนนั้นเอง เธอเคยเป็นหมอทำของประจำหมู่บ้าน แต่ตายไปหลายปีแล้ว แต่ของที่เธอทำถูกเรียกคืนทุกครั้งที่ใครหลุดคำพูดหรือทำผิดกฎคืนปล่อยของ พลังของเธอจะตามตัวและเข้ามาแสดงตัวให้คนที่ถูกเรียกเห็น แต่ทำไมแค่ทักถึงโดนแรงขนาดนั้น ผมถาม อาจารย์มองผมอย่างจริงจัง เพราะแกอยู่ใกล้จุดที่ของมันอ่อนแอที่สุด คืนเดือนดับ คืนนี้ของมันแรงที่สุด ถ้าไม่รีบแก้ มันจะทำให้แกหมดสติหรือกระทั่งคิดสั้นได้ ของพวกนี้ไม่ใช่เรื่องเล่น อาจารย์ให้ผมยืนกลางห้อง แล้วเริ่มสวดมนต์เรียกพลังให้ผมคงตัวเอง ขณะเดียวกันใช้สมุนไพรและดอกไม้แห้งบางอย่างล้อมรอบตัว ผมรู้สึกถึงแรงบางอย่างดึงผมเข้าใกล้ความมืดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่รุนแรงเท่าคืนก่อน ในวินาทีนั้น ผมเห็นเงาผู้หญิงอีกครั้ง แต่ร่างของเธอไม่ใช่เงาดำลอยๆอีกต่อไป ผมเห็นเหมือนเธอกำลังยื่นมือมาหาผม แต่ไม่ได้ทำร้าย แค่ต้องการบางสิ่ง อาจารย์สังเกตทันทีและพูดว่า เธอไม่ได้มาเอาชีวิตแก แต่เธอตามหาสิ่งที่แกไปเอาโดยไม่รู้ตัว คืนนี้ของเธอจึงแรง มันพัดมาหาแก เพราะสิ่งนั้นติดตัวแกไว้ และเธอจะตามมันจนกว่าจะได้คืน ผมเริ่มจำได้ หลายปีก่อน ตอนผมไปงานบ้านเพื่อนบ้าน ผมเผลอหยิบตะกร้าของเก่าที่เพื่อนบ้านเขาไม่ให้แตะ แค่หยิบเพื่อหัวเราะเล่น แค่ทักล้อเธอ ก็เป็นสิ่งนั้นที่ทำให้เธอต้องตามกลับคืน อาจารย์บอกว่าสิ่งของหรือพลังที่ติดตัวผมตอนนี้ เป็นของที่ถูกผูกติดกับจิตวิญญาณของเธอ มันสามารถทำให้คนที่เผลอทักหรือหลุดปากคำพูด เสียสติหรือคิดสั้นได้ทันที ลมเพลมพัดที่ผมเจอเมื่อคืน เป็นการส่งสัญญาณเตือนล่วงหน้า และผมแทบไม่รอด อาจารย์เริ่มทำพิธีแก้ของ พอเริ่มสวดมนต์ กลิ่นธูปและสมุนไพรลอยไปทั่วห้อง ผมเห็นเงาผู้หญิงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้ดูน่ากลัวเหมือนก่อน ดวงตาขาวโพลนของเธอยังอยู่ แต่เหมือนมีแสงบางอย่างส่องออกมา เธอเฝ้ามองอย่างสงบนิ่ง เหมือนรอให้ของที่ติดตัวผมคืนกลับไป ขณะที่พิธีดำเนินไป ผมเริ่มรู้สึกถึงความโล่ง ความอึดอัดค่อยๆลดลง แต่ก็ยังมีความรู้สึกเย็นๆอยู่รอบตัวเหมือนมีใครมองอยู่ อาจารย์เตือนว่า คืนนี้ยังไม่จบ แค่ทำให้สิ่งนั้นไม่ทำร้ายแก แต่สิ่งที่ติดตัวแกยังอยู่ จนกว่าจะคืนครบถ้วน แกยังต้องระวังคำพูด การทัก หรือการขยับตัวโดยไม่ระวัง ทุกสิ่งที่พูดสามารถเรียกมันกลับมาอีก ผมนั่งนิ่ง เข้าใจแล้วว่า ความเงียบและการระวังตัวเป็นสิ่งเดียวที่จะช่วยชีวิตผมให้รอดจากคืนปล่อยของครั้งนี้ หลังพิธี ผมกลับบ้านยังไม่กล้าเข้าไปในครัวหรือห้องนอน เฝ้ามองทุกมุมบ้านตลอดคืน สัญญากับตัวเองว่าจะไม่พูดอะไรแปลกๆ หรือทักอะไรที่ไม่เข้าใจอีกเลย และนี่คือคืนที่สอง คืนที่ผมเข้าใจว่า เงาดำผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ศัตรู แต่เธอตามหาบางสิ่งที่ผมเผลอเอาไปโดยไม่รู้ตัว และสิ่งนั้นสามารถทำลายชีวิตใครได้ ถ้าไม่รีบคืน คืนวันนั้น คืนที่สามหลังจากคืนเดือนดับ ผมแทบไม่ได้นอนเลย ความรู้สึกเย็นและแรงดึงจากคืนก่อนยังติดตัวอยู่เต็มร่าง แม้จะผ่านพิธีแก้ของแล้ว แต่แม่เตือนเสมอว่า คืนปล่อยของไม่มีวันหยุดรอใคร ของแรงยังสามารถกลับมาทำร้ายได้ทุกเมื่อ ตอนค่ำผมพยายามทำใจสงบ นั่งอยู่กลางบ้าน แสงไฟสลัวสลัวจากโคมไฟเพียงดวงเดียว แม่กลับมาพร้อมกับไม้สวดมนต์และธูปผสมสมุนไพรให้ถือไว้ เธอกระซิบว่า คืนนี้ลมเพลมพัดแรงที่สุด อย่าเผลอพูดหรือขยับตัวโดยไม่ระวัง แม้แต่มองผิดทางของเงาดำก็อาจเรียกพลังเข้ามา ผมนั่งนิ่ง แต่แล้วเสียงเคาะและลากเล็บเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้และชัดเจนกว่าคืนก่อน เสียงเหมือนมีหลายมือลากผ่านพื้นไม้และเฟอร์นิเจอร์ มันชัดจนเหมือนอยู่ตรงหลังตัวผม ดวงตาขาวโพลนของเงาผู้หญิงปรากฏชัดขึ้นอีกครั้ง เธอไม่ได้อยู่เฉยๆ แต่ค่อยๆ เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ร่างผมทีละน้อย ความเย็นที่ซึมเข้ากระดูกสันหลังทำให้มือและเท้าผมชาไปหมด หายใจแทบไม่ออก อย่า อย่า อย่ามาใกล้ ผมพูดเบาๆในใจ แต่แรงดึงเหมือนลมพัดจับตัวผมไปข้างหน้า มันทำให้ผมเกือบล้มลง และเหมือนมีภาพในหัวผมพุ่งขึ้นมา ภาพความทรงจำเก่าๆ ที่ผมเคยหัวเราะล้อเล่นกับผู้หญิงคนนั้น แค่คำพูดล้อเลียนสั้นๆ ตอนหลายปีก่อน มันกลับมาเป็นภาพที่ทรมานจิตใจ แรงดึงนั้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ผมรู้สึกเหมือนร่างกายตัวเองไม่ใช่ของตัวเอง ถูกดึงไปข้างหน้าช้าๆ ใจสั่นจนแทบจะหยุดเต้น เสียงกระซิบแผ่วๆดังขึ้นในหัว คืนของฉัน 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 ทันใดนั้นผมเกือบหมดสติ ร่างกายเหมือนถูกดึงไปในความมืด ทั้งความเย็นและแรงดึงทำให้ผมรู้สึกว่า ถ้าไม่รีบอาจไม่รอดคืนนี้ แม่รีบจับผมแน่น สวดมนต์เสียงสูงแล้วเร็วขึ้น มือเธอสั่นแต่แน่นมาก ผมรู้สึกถึงแรงบางอย่างที่ดึงร่างผมออกจากความมืด แสงจากธูปและไม้สวดมนต์เหมือนสร้างเกราะบางอย่างรอบตัวทำให้แรงดึงค่อยๆเบาลง แต่ยังมีความเย็นและแรงกระชากเป็นระยะระยะ ในวินาทีที่อันตรายที่สุด ผมเห็นเงาผู้หญิงอีกครั้ง คราวนี้เธออยู่ใกล้จนเห็นรายละเอียดครบ ทั้งรอยย่นลึกๆบนใบหน้า ผมเห็นมือบางๆยื่นออกมา แต่เธอไม่ได้จับผม แค่เอื้อม เหมือนต้องการบางสิ่ง อาจารย์เคยบอกผมว่า ของที่เธอตามหายังคงอยู่ในตัวผม ผมรู้ทันทีว่า ถ้าไม่คืนหรือไม่ปล่อยให้มันกลับไป แรงของมันจะทำร้ายผมจนหมดสติหรือมากกว่านั้น แรงดึงสุดท้ายเข้ามาเต็มร่าง ผมตัวสั่น มือสั่น หายใจไม่ออก แต่แม่ยังคงสวดมนต์ต่อเนื่อง ผมพยายามจดจ่อกับเสียงสวดมนต์ทุกคำและกลั้นใจนิ่ง และในที่สุดแรงดึงค่อยๆหายไป เงาผู้หญิงค่อยๆลอยออกจากตัวผมไปทางประตูหลังบ้าน ความเย็นจางลง ความเงียบกลับมาอีกครั้ง ผมนอนหมดแรงบนพื้น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด เหงื่อเต็มตัว สติเริ่มกลับมา ผมรู้สึกโล่งขึ้น แต่ก็ยังสั่นไม่หาย แม่มองผมด้วยสายตาจริงจัง คืนนี้แกรอด แต่จำไว้ว่าของมันตามอยู่ ถ้าไม่ระวังอีก คืนหน้าจะหนักกว่านี้ ผมนั่งนิ่ง ฟังเสียงบ้านรอบตัว ใจผมยังเต้นแรงอยู่ ความกลัว ความสับสน ปนกันไปหมด แต่ผมสัญญากับตัวเองว่าจะไม่พูดหรือทักอะไรแปลกๆอีกเด็ดขาด หลังจากคืนนี้ ผมเริ่มเข้าใจว่า คืนปล่อยของไม่ใช่เรื่องเล่น ไม่ใช่ความเชื่อชาวบ้าน แต่เป็นพลังที่จับต้องได้จริง คนที่ไม่ระวังอาจเสียชีวิตหรือคิดสั้นโดยไม่รู้ตัว นี่คือคืนที่ผมเกือบสูญสติและเกือบเอาชีวิตไม่รอด หากไม่ใช่แรงสวดมนต์และความตั้งใจนิ่งของแม่ ผมคงไม่มีวันรอด คืนนี้สอนผมว่า ความเงียบ ความระวัง และการเชื่อฟังคำเตือน คือสิ่งเดียวที่จะช่วยให้รอดจากคืนปล่อยของ หลังจากเหตุการณ์นี้ ผมเริ่มสังเกตตัวเองทุกคำพูด ทุกการเคลื่อนไหว และแม้แต่ความคิดภายในหัว เพราะรู้แล้วว่า ของมันสามารถเข้ามาได้ทุกที่ ทุกเวลา และแรงที่สุดในคืนเดือนดับ และนี่คือบทเรียนที่ผมต้องจำไปตลอดชีวิต คืนปล่อยของไม่ใช่ความเชื่อ แต่เป็นความจริงที่อันตราย และอาจเปลี่ยนชีวิตใครก็ได้ในพริบตา หลังจากคืนที่เกือบเอาชีวิตไม่รอด ผมกลับมาบ้านด้วยร่างกายอ่อนล้าและจิตใจสั่นคลอน แม่ยังคงอยู่ข้างๆผม ถือไม้สวดมนต์และธูปสมุนไพรไว้ เธอไม่พูดมาก แค่จับมือผมแน่นและมองตา ผมรู้สึกถึงความอบอุ่นและความปลอดภัยที่หายากมาก แต่สิ่งที่ผมเรียนรู้ในคืนก่อนๆทำให้ผมไม่อาจนิ่งใจได้แม้ตอนกลางวัน ผมสังเกตทุกเงา ทุกเสียง ทุกลมที่พัดเข้ามาในบ้าน เหมือนผมยังอยู่ใต้การจับตามองของสิ่งที่มองไม่เห็น และดวงตาขาวโพลนของเงาผู้หญิงยังติดตาผมอยู่ แม้ว่าร่างเธอจะหายไปหลังพิธีแก้ของ แม่บอกกับผมอย่างจริงจัง คืนนี้แกรอด แต่แผลในใจแกยังอยู่ แกต้องระวังตัวไปตลอดชีวิต ของพวกนี้ไม่เหมือนคน มันอยู่กับแกได้หลายปี ถ้าไม่รักษาใจตัวเองให้สงบ มันสามารถกลับมาได้ทุกเวลา ผมนั่งนิ่ง ฟังเสียงแม่และบ้านรอบตัว ความรู้สึกโล่งใจปนกับความกลัวยังวนอยู่เต็มหัว ผมจำได้ทุกคำพูดทุกเสียงที่เกิดขึ้น มันเป็นบทเรียนที่แสนเจ็บปวดและชัดเจนที่สุดในชีวิต หลังจากวันนั้นผมเริ่มปรับพฤติกรรมตัวเองอย่างจริงจัง ผมไม่พูดอะไรแปลกๆ ทักใครโดยไม่จำเป็น หรือหัวเราะล้อเล่นกับสิ่งที่ไม่เข้าใจ ทุกคำพูดและการกระทำผมระวังมากขึ้น ความรู้สึกระแวงและความระวังตัวกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน แต่ความหลอนยังไม่หายไปง่ายๆ ผมยังเห็นภาพดวงตาขาวของเงาผู้หญิงบางครั้งในความฝัน หรือแม้แต่ในมุมเงามืดของห้อง พระอาทิตย์กลางวันก็ไม่สามารถทำให้ความรู้สึกนั้นจางลง ผมเริ่มเข้าใจว่าความกลัวและบทเรียนที่ได้รับเป็นสิ่งที่ต้องเก็บไว้ในใจตลอดชีวิต หลายเดือนต่อมา ผมพบว่าตัวเองกลายเป็นคนระมัดระวังมากขึ้น เห็นสิ่งผิดปกติแม้เพียงเล็กน้อยก็หยุดตัวเองทันที ผมไม่กล้าแย่หรือหัวเราะล้อเล่นกับสิ่งที่ไม่เข้าใจอีกเลย แม้เพื่อนหรือคนรอบตัวจะหัวเราะ ผมก็เลือกนิ่งและสังเกต สิ่งเหล่านี้ทำให้ชีวิตผมปลอดภัยมากขึ้น แต่ก็ทำให้ผมรู้สึกโดดเดี่ยวในบางครั้ง แม่เคยบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมคือบทเรียน และเป็นโชคดีที่ผมมีคนช่วยไว้ทัน ถ้าไม่มีแรงสวดมนต์และความตั้งใจนิ่งของแม่ ผมคงไม่รอด ผมจึงรู้สึกขอบคุณอย่างสุดซึ้ง แต่ก็ยอมรับว่าแผลในใจที่เกิดจากคืนปล่อยของจะอยู่กับผมไปตลอดชีวิต คืนเดือนดับทุกปีกลายเป็นคืนที่ผมระวังที่สุด ผมไม่ขยับตัวโดยไม่จำเป็น ไม่พูดอะไรแปลกๆ และพยายามอยู่ในความสงบที่สุด แม้ว่าจะเห็นเงาดำบางครั้ง ผมก็เพียงมองนิ่งๆ ไม่ขยับ ไม่ทัก ไม่หัวเราะ ไม่มีแม้แต่ความคิดที่จะตอบสนอง เพราะรู้แล้วว่าการกระทำแม้เพียงเล็กน้อย อาจเรียกพลังเข้ามาอีก แม้ว่าผมรอด แต่ผมก็ไม่ได้เหมือนเดิม ผมกลายเป็นคนที่ระแวงเกินพอดี และบางครั้งความระวังนั้นก็ทำให้ผมรู้สึกเหงาและตึงเครียด แต่ผมไม่สามารถลืมได้ว่าถ้าไม่ระวัง ผลลัพธ์อาจไม่ใช่แค่ความกลัว แต่ชีวิตที่สูญเสียได้เพียงชั่วพริบตา สิ่งที่ผมเรียนรู้ที่สุดคือ 1. ความระวังเป็นสิ่งสำคัญที่สุด แม้สิ่งที่เห็นไม่ใช่คน แต่ก็สามารถทำร้ายชีวิตได้ 2. ความสงบและสติเป็นเกราะป้องกัน การคิดนิ่งและการควบคุมคำพูดช่วยให้รอดจากพลังที่ไม่เข้าใจ 3. ความช่วยเหลือจากคนที่เชื่อถือได้มีค่า แม่และอาจารย์ช่วยผมทันเวลา ถ้าไม่มีพวกเขาผลลัพธ์คงต่างออกไป ผมยังจดจำทุกสิ่งที่เกิดขึ้น แม้เวลาจะผ่านไปหลายปี ความรู้สึกเย็น ความดึงของลมเพลมพัด และเงาผู้หญิงดวงตาขาวยังติดตาและหัวใจผมอยู่เสมอ มันเป็นบทเรียนที่ไม่มีวันลืม
ทุกครั้งที่คืนเดือนดับมาถึง ผมจะยืนอยู่ในบ้านอย่างนิ่ง ๆ ถือไม้สวดมนต์และธูปสมุนไพรเหมือนครั้งแรก แต่อารมณ์ตอนนี้ต่างไป ผมไม่หวาดกลัวอีกต่อไป แต่ระวังตัวและเคารพสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างเงียบๆ และรู้ว่า บางอย่างในโลกนี้เราไม่ควรล้อเล่น และบางครั้งการอยู่เฉยๆ คือหนทางเดียวที่จะรอด และนี่คือเรื่องราวของผม คืนปล่อยของที่ทั้งรอดและเสียใจ ที่สอนให้ผมเรียนรู้ว่า ความเงียบ ความระวัง และความตั้งใจนิ่ง เป็นสิ่งเดียวที่จะช่วยให้รอดจากพลังที่เราไม่เข้าใจ และแผลในใจที่เกิดขึ้น จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต